สวัสดีค่ะ แม่นกค่ะ
หนู
หนูใครเอ่ย พี่ต้นไม้แล้วนี้ใครคะ
ต้นไม้
เย้
น้องตังฝึงโง่เง่า
น้องมีตังนะคะ วันนี้เรามาที่สวนของคุณปู่นะคะ มาเดินชมสวนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆสวนนี่ เล่นกันใหญ่เลยค่ะ นานๆจะได้พามาชมนะคะ นี่ค่ะสองพี่น้องเล่นกันค่ะนี่ค่ะ ตีกันอยู่เลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้คือ พาชมที่สระนะคะ ที่สระก็จะมีปลาอยู่หน้าแล้ง ก่อนหน้านี้นี่คือว่ามัน
ปลาไม่มี
มันแห้งมาก
ปลาตกน้ำใช่
แต่ตอนนี้พอฝนตกปุ๊บเห็นไหมคะ มีรอยปลาบ้วนค่ะเห็นไหม นี่ค่ะ
น่าดู
สระไม่กว้างมากนะคะ
กว่า
แค่นี้ค่ะ แต่มีความลึกพอประมาณพอฝนตกก็เลยมีน้ำมาปลาค่ะ ปลาก็เลยเนี่ยนึกว่าเรามาให้อาหารค่ะ แต่เปล่าเลยเราไม่มีอาหารมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะคือปู่มาที่สวนแล้วเรากำลังดูว่าปู่อยู่ที่ไหนตอนนี้ตามหาปู่อยู่ ดูซิว่าสองคนพี่น้องใครจะหาปู่เจอก่อน ปู่อยู่ไหนเอ่ย อ่ะชี้มือไปคนละไม้ละมือนะคะ น้องตังชี้ไปนู่น เห็นไหมคะปู่ใส่หมวกสีฟ้าๆอยู่นู่นพี่ต้นวิ่งไปนู่นแล้วค่ะ
ไปลูก
นี่นะคะพี่ต้นไปแล้วค่ะ ช่วยปู่รดน้ำต้นไม้นะคะรดน้ำต้นกล้วยค่ะ สวนเล็กๆของเราซึ่งมัน ค่อนข้างที่จะแบบว่า แห้งแล้งนิดนึงนะคะนี่ค่ะ พี่ต้นช่วยปู่รดน้ำต้นไม้ค่ะ มีต้นอะไรบ้างคะพี่ต้น
นี่ต้นโดนัทต้นไหน
ไหนปู่รดน้ำต้นอะไรอยู่
ต้นโดนัท
ต้นโดนัท
ต้นเดี๋ยวนั้น
ต้นโดนัทเป็นไงครับ
ก็นี่ไง
ลักษณะเป็นยังไงต้นโดนัทหนูอะ
เหมือนโดนัทก็นี่ไงต้นโดนัทขอหน่อย
นี่นะคะ
อันนี้ลูก
อ่ะ
นี่ลูก
อันนี้ต้นอะไร
หนูรดต้นกล้วยเนี่ย
ต้นไม่ใช่ต้น
tree banana เหรอ ต้นกล้วย
ต้นแบน
เห็นไหม
ต้นก็มันอยากแบนก็แบน
ให้เปิดทาง ปิดไม่ได้ลูกปิด นี่คือทำอย่างนี้ นี่นะเดี๋ยวนี้ขึ้นมานิดหนึ่งแล้วจะถึงจะ เออ
ลูกไฟ
หนูปิดหมดอ่ะหนูปิด
เสียงหัวเราะค่ะของเด็กๆค่ะ
ไฟนี่เสียหมดเลย
น้องตางกล้วยมีกี่ต้นนับเป็นภาษาอังกฤษสิ
One two three four five six seven
One zero.
zero ศูนย์ต้นนะคะ แต่จริงๆแล้วมีกี่ต้นเนี่ย one
two three four five six seven eight nine ten one hundred
two three four five
One two three four five six seven eight nine ten
เอาเถอะเออเออ
ไม่ถึง
มาอย่างนี้ได้อันนี้เดียวเออ อยู่ตรงปลายมืออย่างนี้นี่มืออย่างนี้ตรงนี้ เออ ได้ไหมถึงต้นกล้วยป่ะ
ไหน
ฮะ
ไม่ถึงเลย
อ่ะที่ลูกอ่ะอ่ะ เออนั่นเก่งเลยที่ เออ เออ
เปียกหมดเลย
เออเปียกเปียกหมดเลยเดี๋ยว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 ไปได้
ปู่จับให้หนูหน่อยหนู
เดี๋ยวเอาไปเลย เออได้ไปแล้วนั่นไง
อ่ะ
เออเออเออ เออ
ดูต้นกล้วยต้นนี้นะคะน้องตังกล้วยมันใบหายไปไหน ไม่มีใบนะคะใบหาย แต่ยังมีชีวิตอยู่นะคะมันกำลังแตก นี่ใบใหม่ตรงนี้นะคะ
รถสามข้อเด็กเดียว
เห็นไหมใบกล้วยแต่ยอดมันหาย
อ่าย้ายที่เราย้ายที่กัน เราจะย้ายที่ไปรถที่อื่นแล้วนะ
ค่ะ
เข้าป่า มาจับมือปู่ อามาเอง
ไปไหนอะ
ปู่พาลงนี่ค่ะลงคูแห้งๆค่ะ
ป่าลงใต้
อ่ะอ่ะไปสิ ลงได้ไหม
ตอนนี้ไปเก็บมั่งก่อน
ว้าวไหลไปแล้วไหลไปแล้ว
มาขึ้นมา
ทำไมปู่ทำแบบนี้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา รดน้ำต้นไม้ ต้นมะนาวตรงนี้นะ
โซนนี้จะเป็นสวนมะนาวนะคะ
ปูแบ่งเป็นโซน
เออ
เมื่อกี้เรารดน้ำต้นอะไรนะคะ
ต้น ต้นกล้วย
เป็นกล้วย
อ่าอันนี้จะเป็นมะนาวนะคะ
อันนี้มันนาว
ตรงนี้ลูก
หนูขอโซนแถวนี้
อ้าวนี่นี่นี่อ่ะ นี่ไงต้นนี้ไงลูก
ปูเหลืออะไรบ้าง
อันนี้ต้นส้มโอ ต่อไปก็หนูจะถ้ามันโตขึ้น
มาลองดู
อันนี้เข้าไปในท้องแม่
จากกจี นี่คือวิ การทำให้ต้นไม้เนี่ยเต็มไปด้วยความ
เออ ย้ายมาที่นี่
เลยใหญ่
นี่ไง ต้นมะนาว
มะนาวขันโอ่งเป่าลูกโป่ง
โอ้ยมาถึง
ขออยู่ในนี้ นะ
มันต้องถูกดิน
อ้าวหลุด
น้ำไม่ไหลนะคะเกิดจากอะไรมาดู
อ๋อมันหลุดตรงนี้เอง
อ๋อ ท่อน้ำหลุด
อย่างรับ
เรียบร้อย ไหลไหมคะพี่ต้น
ตรงนี้เออเลิกกัน แก้วมังกรแล้วมันจะเป็นลูกนะ
ฝนตกฝนตก
เออเอาลูกตรงโน้นเลยต้นโน้นเลื่อนไป ต้นโน้น เออ ดีมาก
เสียงฝ น อย่าไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้
ไปถูกต้นโน้น แต่ต้นโน้น
ลัดเลาะเข้าป่าไปแล้วนะคะ พี่ต้นนู่นพี่ต้นไปฝั่งนู้นแล้ว เดินตามหาพี่ต้นนะคะ ตอนนี้ไปกับปู่ตรงไหนแล้วไม่รู้สุดเราก็ มีหลายโซนแล้วมันก็จะมีร่องน้ำเนี่ยค่ะแต่ว่าร่องน้ำตรงนี้มันไม่มีน้ำนะคะ แต่เมื่อก่อนมีสะพานไม้แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะมันผุไปหมดแล้ว ก็เลยต้องเดินอ้อมเอานะคะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าคุณปู่ ปลูกอะไรไว้อีกนะคะพี่ต้นไปไหนแล้วนั่นไงเจอแล้ว เป็นสวนมะนาวนะคะ แล้วก็มีน้อยนาค่ะ
เออ ชุ่มชุ่ม
อันนี้ กำลังรดน้อยนาอยู่นะคะ
เออดีดีมาก อืม เอาต้นนี้ด้วย ต้องรดไหนลูก
มาแล้วค่ะคนนี้ อยากกลับบ้านแล้วค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวสิเดี๋ยวสินี่นี่ให้พี่รด
รอพี่แป๊บหนึ่ง ดินชุ่มฉ่ำต้นไม้ก็จะสดชื่น แล้วมันก็จะออกดอกออกผลให้เรานะคะ
เราย้ายไปต้นโน้น
ขอทำให้ดินข้างในนี้
เออ โอ้ยอย่าไปถูก เออ ไปต้นโน้น เอาดินชุ่มๆ